สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอา ทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์ 8 โกสต์ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปยังเมืองลับแลเมืองบังบดนะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ที่นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ซึ่งราตรี 13 โดยปอนะครับพี่ยุนะ ของทางแอปฟ้าหรือทางยูยูบ้านแดงของเราเนี่ยบอกว่าให้ผมมานะครับ ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเคยมีพระเนี่ยปาดคอตัวเองเสียชีวิตนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านเลยนะครับนะ และทีนี้ก็ไม่มีใครมาอยู่เลยนะครับ แล้วก็แบบเหมือนกับบางทีเนี่ยเหมือนมีคนชาวบ้านที่มาหาของป่าในเขาลูกเนี่ยหายตัวไป ตามหากันจนแบบหลายวันกว่าจะเจอนะครับนะ และที่ประวัติที่น่ากลัวก็คือเหมือนมีพระธุดงค์ท่านมา แล้วก็ปาดคอตัวเองเสียชีวิตนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับนะ วันดีคืนดีอาจจะเห็นพระภิกษุปริศนานะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาพิสูจน์และสำรวจไปด้วยกันนะครับ กับสถานที่ที่ราตรี 13 ให้ขนานนามว่าเป็นเมืองลับแลนะครับนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการลุยเดี่ยวของผมเห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับนะ โอเคครับ ถ้าพี่เพื่อนท่านไหนนะครับอยากจะสนับสนุนผมนะครับ อยากจะสนับสนุนรายการนะครับ สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับนะ โอเคครับคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันเลยป่ะ หุยน่ากลัวมากทุกคนโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย เสียงอะไรอะหลวงตาใช่หลวงตาเปล่าครับ โอ้โห ดูนะครับทุกคนพระจันทร์นะครับ เต็มดวงนะครับ ไป เน้นความสว่างนะครับ ไปทุกคน ลุยกันเลยนะครับ โอ้โหเป็นเหมือนสถานที่เป็นลานอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรยังไงนะครับ แต่มันเคยมีประวัตินะครับ ก็คือเหมือนคนที่เข้ามาหาของป่า แล้วก็เหมือนพลัดหลงเหมือนหายไปนะครับ หลายวันกว่าจะเจอนะทุกคน โอ้โหดู พระจันทร์เต็มดวงทุกคน โคตรร้อนเลย อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ งงมาก ทุกคนครับ อันนี้น่าจะเป็นทาง เดี๋ยวก่อนอุ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมลึกลับซับซ้อนอย่างนี้อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้เป็นหลุมศพหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย รู้สึกมันเหมือนทางเดินลงไปอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลงไปทางไหนนะ แล้วตรงนี้ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โหทุกคน อะไรเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก ป่าลับแล ของจริง เดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย นั่นอะไร อะไรวะ อุ้ย ขนลุก เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องหาจุดที่ท่าน เสียชีวิตนะครับ แล้วจะมีกุฏิอยู่ เดี๋ยวก่อน มันมีทางเดินลงไปตรงนี้ เฮ้ยทุกคน ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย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 เมื่อกี้มันเหมือนมีทางลงมาตรงเนี้ย ใช่ปะ ใช่ปะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มันน่ากลัวจังวะ น่าจะสุดแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงลานตรงนู้นกันดีกว่านะครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวหลงว่ะกลัวหลงว่ะ มันเหมือนเป็นทางเดินหลอกเราเข้ามา ไปเดี๋ยวเราไปลานตรงนู้นกันนะครับ หลวงตา นมัสการนะครับ เลือกมันเข้าไปทางไหนวะเนี่ยทุกคน โอ้ทำไมมันน่ากลัวจังวะ สถานที่นี้เหมือนกำลังจะก่อสร้างนะแต่มันก่อสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะ เป็นสถานที่ โอ้โห เป็นลานธรรมหรือเปล่า นะครับนะแล้วก็ไม่มีเอ้ยอันนี้คือ เฮ้ยทุกคนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย น้ำพุหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับนะ โอเค ไอ้สว่างสะใจไปเลย ตรงไหนเนาะเนี่ย อุ๊ยน่ากลัว ลึกลับ อุ้ย มีพระแม่กาลี หลายมือ สถานอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเราจะไม่ไปพูดถึงสถานที่กันนะครับ เราจะเดินไปสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน ทุกคน เฮ้ย ใครเดินน่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนมีหินมากองกองกันไว้ ตรงจุดที่ เฮ้ย ด้านหลังนี่เป็นอะไรอะทุกคน อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โหลึกลับมากทุกคน โอ้ย เฮ้ย น่ากลัวจังวะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ อุ้ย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อุพาดมานี่ตกเขาตายเลยนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ด้านล่างเป็นอะไรอะลานหินปะหลวงตา อุ้ยมันมีเสือมีหมอนด้วย ขอจงสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้คนดู อุ้ยอุ้ยเหี้ยเสียงใครเดินอ่ะ เนี่ยซุบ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 มันเนี่ย เฮ้ย อุ้ยเชี่ยโคตรหลอนโทษครับเราจะไม่พูดคำหยาบนะ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเฮ้ยดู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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงนกเสียงสัตว์กลางคืนหรือเปล่านะครับ ใครอะ หลวงตาครับ อุ้ยมันน่าเฮ้ยตรงนี้เขาทำเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน โอ้ยขนลุกว่ะ โอ้โหดูลมพัดทุกคน ดูเสียงลมพัดสิ โอ้โหอุ้ยโอ้ยโอ้โหดูมืดตึ๊ดตื้อเลย โอ้โหดูป่าทั้งนั้นเลยทุกคน อุ้ยชื่อใครวะ เดี๋ยวก่อน ฟุบเดียว ฟุบเดียว ใครอะ สุปินานาง สุปินานาง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือดวงวิญญาณสัมภเวสี จงออกมาปรากฏตัว หรือทำอะไรก็ได้ให้กล้องได้เห็น ได้สัมผัสตอนนี้ลมพัดแรงมากเลยทุกคน ทุกคนครับ ท่านจงออกมา อุ้ย ไอ้เชี่ยลอกคราบงู เฮ้ย มีงูปะวะ เจ็ดเป็ด เฮ้ย กลัวอย่างเดียวกลัวงูตอนเนี้ย สุปินานัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ที่ท่านได้สิงสถิตหรือ เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคนครับโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยจะเอ ขออัญเชิญดวงวิญญาณ จงออกมาสำแดงเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงใครวะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยทุกคน ผมว่ามันไม่ปกติแล้วว่ะ มันเหมือนมีอะไรฟึบไปฟึบมาฟึบ เงาใครอะ เงาใครครับ ออกมาสำแดงเอ้ยเหี้ยข้างหลัง ขออนุญาตเด้อ โหนี่คือเป็นป่าแล้วนะทุกคน หลุดไปนี่เป็นป่าแล้วนะ คือตรงนี้คือเป็นป่าเป็นเขาเลยนะทุกคนนะทีเนี้ย เห็นแต่ดวงจันทร์นะครับทุกคน โอ้ยขนลุกเว้ยเหี้ยอะไรวะอุ้ยขอไป ถ้ามีคำใดไม่สุภาพวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้มา ลบหลู่ ใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวก่อน ใครเดินตามกู ขออนุญาตนะครับ สุปินานัง สุปินานัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ หรือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จงออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้คนดู เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยทุกคน โอ้ยขนลุกมากเลย เดี๋ยว เฮ้ยยังไงวะเดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ ทุกคนครับ ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะทุกคน คือมัน ลายตาไปหมดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยตกใจ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนครับ ลายตาไปหมดเลยทุกคน คือมันหลอนนะ ตอนเนี้ย โคตรหลอนเลย ผมกลัวหลงไม่ใช่เลยหรอก เราเล่นกับสิ่งมองที่มองมันมองไม่เห็นนะทุกคน กลัวอย่างเดียวกลัวออกจากที่นี่ไม่ได้อะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีด้วย เฮ้ย โอเค ทุกคนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นได้สัมผัสถึงบรรยากาศความหลอนนะครับนะ ดังนั้นขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อน พบกันใหม่ EP หน้าจะเป็นที่ไหนจะหลอนที่ไหนจะไปน่ากลัวกันที่ไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ